คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตระกูล มหาคุณ บนถึงบาดาล ถวยไทยไหวสการผู้บานนา มากล้น ชน ละทาน นาคราชสีตระกูลมนยา จอมนาคามหาราชบาทบง ทรงเกริกฟ้าราชายืนยง เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี ธรณีนิมิตเป็นพยานขอ ถวายงานใต้บาทบูชา น้อมกายาวันทาเพียงกาบลงใต้ฝ่า พระวงศ์องค์นาคาสีตระกูล โอเดพระองค์เอ๋ย วิโรปากทรงงามจอมธรรม แห่งนาคทั้งมวล ล้วนจุติชั้นเทวา จตุมหา ราชิกาอุไรวันจันทราภา แสงทองสง่าเรืองรอง ทองคำบทสริน นา ชิ้นส่วน ชาติสองหัตถา วันทาเบืองบาท มหาราชบาทขบงทรงบน เอราปาทา พระวรกายสีไพรหนึ่งเดียว มรกตเขียวจงกนีรัตนชาติ
สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับเนาะ
วอน วอนดวง มาลา ผู้บานฟ้าบนบาเบือง หงเฮืองเลืองเหลื่อม เกือมแก้มพองพอง บน เอ้ยโอ
ให้แนวทางเด็ดๆอย่าง
สัญญาณอาจจะบ่ดีพี่น้อง
โอ้ย ละนา เสีย เสียเมื่อนี้แมนเมื่อสันวันดีวันดีที่อมุตตโชคจาตุโลกอาจองค์หลวงโอ้ยโอ้ ยทั้งปวงบรมเจ้าฟ้าเตโชคกล้ากว่าผีทั้งหลายจึงย่างย้ายพระพรและความคมจงลงมาผมผมคนทั้งหลายให้หายกังวล และเดือดร้อนสาภาโพยพญาติอ่อนหายไป ทั้งภายในและภายนอกผัดเขตไว้กว่าแสนปวรแวนวิเศษโจกเทพพ่อมาคมบรมบพิตรจงประสิทธิ์ประพรอันนี้ใส่หัวแห่งข้า เจ้าฟ้าควงสวรรค์ให้ข้านี้เป็นคนเฮียควันมาใส่เตา มา เด้อ ควานเอ้ยโอ้ ย โอ้ย ละนา
ตัวเด็ดๆให้ ลูกหลานบ่เนาะ
ปูใดเนาะมาบัดนี้เนาะ
แม่ไล่ไปถามเออปู ปูใดเนาะมา ปูขาว
จังได๋ถึงเลขบ่
เลขบ่
ถือบ่หลาย ถืออยู่บ่หลายถืออยู่บ่หลายบ่ได้พ่อล้านเห็นไดสิได้พ่อล้าน
ลูกหลาน
ให้พ่อล้าน
ให้ลูกหลานไม่เด้องวดวันนึงปูให้สองหาเจ็ดผู้บางคนก็ซื้อแต่บน ล่างมาเอาปู ให้เจ็ดเจ็ดนี่สามตัวตรงๆแล้วเนี่ย
ให้สามตัว ที่สู้แต่หนวดจะเข้าเนี่ยเนาะบัดนี้
ปูก็รูปหนวดงามแต่ปู
หนวดยาวแต่บ่ปูหนวดยาวแต่บ่
ลูกหนวดลูก
เพิ่นไปเยี่ยมยามสาวเล่าวมาใหม่ยังมาดอยู่เนาะ ไปเยี่ยมยามสาวเล่าวมาใหม่
มันปูขาวมาค่ะ
ๆ
ปูขาวเด้อพี่น้อง
โอ้ย
มาแต่ประเทศ
เยี่ยมยามเยี่ยมยามสาวเล่าวมาใหม่ๆก็ให้
เมื่อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภน้ำปูอีกในเด้อ
ทะลุมิตินะครับมาจากเมืองลาว
งวดเมื่อนึงปูอย่างได้ประตูโค้งกับบันป้ายยังไงลูกหลานยังบ่ทันได้โชคไงให้ลูกหลานโชคไงก่อนใครจะสิได้เฮ็ดเด้อปูเอ้ย
วันนี้สิให้จักโต
สองตัวกระดาษมา กระดาษมา
สามกระดานกระดานให้ปูเนี่ย
ปูสิเขียนหรือปูสิห้องบอก
ปูสิเขียน
ปูสิเขียนให้กระดาษมา
สาธุสาธุ
ปู จ้า ปูเด้อ
นี่ปู ว่างลงบ่ตาย
อย่ามือบังกัน
ปูเขียนชัดๆตัวใหญ่ๆงามๆเด้อ
ปูเนาะ
เออเขียนให้ลูกให้หลาน
ปูก่อน
เออปู
ห่วงรอเนาะปู
เฮ็ดไหมเนี่ย
เอาหันหันบ่ถึงข้าง
ข้างเอาไหมแม่
โอ้ปูสิหันเอาดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนหาไม้กันปู เขียนหาไม้
ที่ละเอาไปอีก
เขียนให้ลูกให้หลานคืองวดวันหนึงเด้อปูเด้อ
เอาชัดๆเด้อปูเด้อ
ชัดพี่น้อง
สองห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าก็บ่ได้ซื้อน้ำปู
แอดมินสิรอดให้นะครับเด้อเดี๋ยวแอดมินสิรอดให้
แสงแดด
ปูให้ลูกให้หลาน
เอายังห่วงรออีกอยู่ปู
เป็นน่ะ ปูก็อยากรอคือกันเว้ยเนาะ มาแล้วครับพี่น้อง
ยังไงชัดๆนะปูเด้อ
เขียนมือเดียวตัววันนี้ให้แล้วนะครับ
ศูนย์โอ้สิบกิโลมาแล้ว
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สามบาทที่เนี่ย
หนึ่ง
สามตัวครับเด้อพี่น้อง
ครับ
จอไว้นะคะปูขาวให้หนึ่งศูนย์สามนะคะพัน
โอ้วงกลมให้ความครับ
วงกลมความ
วงกลมให้ความ
ล้อมครอบไว้พ่อ
หนึ่งศูนย์สามนะครับ
จุดจุดสามจุดก็พอไปจุด
เปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ยสามตัวตรงๆบ่
สามตัวตรงๆหมื่นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับหนึ่งศูนย์สาม
โอ้ปูคือเอาปากกาไปเต็งตัวหนังสือไว้เนาะตัวเลขไว้เนาะปูเนาะ
กันทับไว้คักๆแม่มาปูทับตัวนี้ไว้คักๆ
ให้เพิ่นไม่เพิ่นเบิ่งน้ำ เอฟ ซี ทางบ้านโอ้ปูให้มีศูนย์
หนึ่งศูนย์สาม
ยังห่วงรออยู่
นะครับว่า
ลูกเต้นหวด
งวดนี้ติดศูนย์ไว้นะครับงวดนี้
หนึ่งศูนย์สาม
ให้เท่านี้บ่ค่ะปู
ศูนย์สามนะครับ
สองห้าเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว
โอ้แก็บบ่ได้ดอกมัน
อันนี้ให้หนึ่งศูนย์สาม
ศูนย์สามนะ
งวดที่แล้วให้สองห้าเจ็ดเนาะ
สองห้าเจ็ด
แล้วสุดท้ายให้สองห้า
งวดนี้ให้หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สามครับงวดที่แล้ว
ตัดซื้อบนล่างก็จะถืออยู่
สองตัวบ่มีบ่ปู
วันนี้สิถืออยู่กันตัดซื้อเนาะ
เอาสองตัว
ปูแถมสองตัวล่างบ่หาแถมปูแถม
ปูแถมสองตัวนะครับ
แถมนะครับพี่แถม
ปูแถมให้
ตัวไหนเนาะครับรุ่นนะครับเด้อ
แก้เข้ามาครับ
ศูนย์
ศูนย์อีกแล้วครับ
มีแต่ศูนย์กับศูนย์เด้อพี่น้องงวด
กับศูนย์นะครับ
ศูนย์มาทางไหนเนาะนี่เนาะ
ศูนย์หก
ไปก่อน
ศูนย์หก
งามคักเนาะงามคัก
นี่
ศูนย์สามนะครับศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เก้าเด้อค่ะ
เก้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
เบิ่งทางนั้นเป็นศูนย์เก้า
เอาพิจารณา
ศูนย์เก้าศูนย์หกปูให้หนึ่งศูนย์สามกับศูนย์หกศูนย์หกกับศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์หรือหกศูนย์เนาะปู
เก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์
พิจารณาเบิ่งเอานะครับเด้อครับพอเบิ่งกับเป็น
หรือจะเป็นหนึ่งศูนย์ซะหั่น
เพิ่นให้ศูนย์หกแล้ววะเนาะ
ศูนย์หกนะครับศูนย์หก
มันโซกันยากแม่ปูมันโซกันยากบอกไหมเนี่ย
หนึ่งกับศูนย์เป็นตัวเดียวกันบ่ปู
แม่นแล้วแม่นแล้วจันเพิ่นให้
ปูเว้าแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นให้ ปูขาวเพิ่นให้จังซั่นนี่ล่ะ
พิจารณาเอา
เออพิจารณาเอาแม่น
ครับ เอฟ ซี ครับ รางวัลครับรางวัลที่
ถ้าโชคหนูมีไข่หนูเด้อปู
เลขท้ายสามตัวเลขหน้าปอม
อ่าช่วยโชคดีบ่ ปูที่ให้ผู้ใดอ่ะ
หนวดก็ถึงงามนะปูเนาะ
อ่อนหมดหลายแยก